ดวลเพลงชิงทุนทุกท่านอาจจะรู้จักกันดีแน่นอนฝากน้องสาวไว้ด้วยนะครับนะฮะไม่นานก็จะมีผลงานมาให้น้องๆได้ติดตามกันเรื่อยๆกันแล้วกันแต่วันนี้น้องอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเนาะนะฮะอาจจะไม่สบายหน่อยนะครับเนาะนะฮะแต่ก็ยังร้องไพเราะเช่นเคยนะครับผมเนาะต้องขอขอบคุณน้องสาวด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็น้องสาวอีกท่านหนึ่งนะครับโอ้โหร้องเพลงเพราะมากนะครับสุดยอดมากนะถือว่าเป็นอนาคตดาวรุ่งดวงใหม่ของ อนาคตเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับน้องต้นข้าวกันแล้วกันนะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวยังมีนะครับนะสนุกสนานดนตรีสดของพวกเราในงานบัดดี้มิวสิกใครยังไม่ได้กลับก็นั่งฟังเพลงชิวๆได้นะครับผมเนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะกับงานของเรารักนะห่วงใยมอบดวงใจให้แม่นะครับช็อปชิมอิ่มเพลินบริเวณหน้าโลตัสสุขาภิบาล3ของเรายังเหลืออีกหลายค่ำคืนนะครับจนถึงวันที่12สิงหาคมเลยนะฮะวันพรุ่งนี้วันที่9สิงหาคมเจอแน่นอนกับน้องน้ำแข็งทิพวรรณนะเจ้าของผลงานเพลงแนะนำตัวหลอยมหาเนแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยในวันพรุ่งนี้วันที่9สิงหาคมกันแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็วันที่11นะครับสิงหาคมก็เป็นรายการพิเศษรายการพิเศษของเราเช่นกันกับพี่ใหม่พัชรีกันแล้วกันนะครับเจอแน่นอนกับสาวหมอลำซิ่งสุดโหดเลยนะครับกับพี่ใหม่พัชรีกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันที่12สิงหาคมวันสุดท้ายวันแม่ของพวกเราเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่ไหมไทยหัวใจสิงห์ของพวกเรากันแล้วกันนะครับนี่เจ้าของผลงานเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับผมนะให้บุญนำพาแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับผมเนาะที่จะมามอบความสุขความสนุกให้กับพี่น้องนะครับสุขาภิบาล3กันแล้วกันฝากไว้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยที่มาร่วมกันสนุกสนานในวันนี้ใครยังไม่ไปไหนนะครับร่วมสนุกสนานกันได้นะครับผมเนาะโต๊ะของเรา